สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวอัปเดตของตัวเทมเพลตที่ผมเคยแจกไปก่อนหน้านี้ครับก็จะเป็นการอัปเดตของตัว Element Effect แบบ YouTuber เวอร์ชันที่3นะครับที่ผมเคยทำแจกไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการอัปเดตการปรับแต่งการตั้งค่าเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากๆเลยนะครับในคลิปนี้นะครับรูปแบบต่างๆทั้งหมดสามารถปรับแต่งได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆครับปรับแต่งได้ล้ำกว่าเดิมครับและในคลิปนี้นะครับก็จะมีไฟล์พิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ปรับแต่งได้เยอะมากๆกว่าเดิมครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตทั้งหมดของเวอร์ชันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับยังไงมันปรับอะไรได้บ้างครับเดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับอันดับแรกนะครับมาถึงให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดครับอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการแตกไฟล์นะคลิกขวานะครับแล้วก็ทำการแตกไฟล์นะ ส่วนรหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอนะเพื่อนๆก็ดูคลิปไปเรื่อยๆนะแล้วก็เอารหัสทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาใส่ในช่องนี้นะ แล้วก็กดตกลงพอแตกไฟล์มาแล้วเนี่ยก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะ เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับจะมีทั้งหมด7ตัวนะถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดเจออย่างนี้แล้วเนี่ยให้ไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะพอมาที่ Premiere Pro เนี่ยให้เพื่อนๆหาแถบกราฟิกด้านบนนะหาคำว่ากราฟิกนะหรือถ้าเกิดใครเป็นโปรแกรมเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยหาแถบกราฟิกด้านบนไม่เจอนะมันจะอยู่ด้านขวามือนะมันจะอยู่ด้านขวามือแถวๆนี้นะถ้าเกิดใครหาไม่เจอนะมันอยู่ขวามือตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆหาไม่เจอนะเปิด Windows นะครับแล้วก็เลือกคำว่า Workspace Graphic นะเนี่ยครับตัวนี้นะหรือถ้าเกิดใครอยากเอาง่ายๆเลยก็ติ๊กแค่ Essential Graphic ขึ้นมานะมันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะก็ให้เพื่อนๆเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย7ไฟล์ตรงนี้เนี่ยลากคุมทั้งหมดอย่างนี้นะแล้วก็ลากมาใส่ในนี้ รอกระพริบนิดนึงนี่ครับกระพริบแล้วให้เพื่อนๆทำการเลื่อนหานะทำการเลื่อนหาครับนี่ครับมันจะมีทั้งหมด7ไฟล์แบบนี้เลยนะนี่ครับสีฟ้าๆตรงนี้นะ วิธีการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะว่าไฟล์เทมเพลตที่ผมทำมาในคลิปนี้นะครับมันจะมีรูปแบบ6รูปแบบที่เป็นเหมือนตัวเวอร์ชัน3ที่ผมเคยทำคลิปแจกไปนะแต่ในพวกนั้นน่ะมันมีการปรับแต่งแค่เล็กน้อยอ่ะมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอยากได้การปรับแต่งเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากๆนะผมก็เลยเอาตัวที่3นั้นน่ะมาอัปเดตใส่เป็นแบบ การตั้งค่าต่างๆเพิ่มเข้าไปอีกเยอะนะแล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาอีก1ตัวก็คือตัวนี้นะครับตัวที่7นะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูทั้งหมดนะว่ามันปรับแต่งอะไรได้บ้างแล้วก็มันปรับอะไรได้เพิ่มขึ้นขนาดไหนนะไฟล์เทมเพลตทั้งหมดในคลิปนี้ผมทำมาที่ขนาด 4K นะผมแนะนำอีกทีนึงนะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆปรับแต่งไฟล์เทมเพลตเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เพื่อนทำการ Export เป็นไฟล์ MOV นะมันจะได้ใช้งานง่ายๆกว่าไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะ ผมก็ต้องแนะนำทุกครั้งนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้นะ ทุกคลิปเลยนะ เราก็มาที่โปรเจกต์ 4K นะ เพราะว่าไฟล์เทมเพลตผมทำมาที่ 4K หรือใครจะไปใช้โปรเจกต์ที่เล็กกว่า 4K เนี่ยมันใช้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดไฟล์ใหญ่เนี่ยไปย่อเนี่ยยังไงมันก็คมนะ วิธีการใช้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลากลงมาที่ไทม์ไลน์ทั้งหมดเลยแล้วกันนะ ลากลงมาอย่างนี้ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 อย่างนี้ ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 เนี่ยมันจะเป็น transition นะ แล้วก็ตัวที่ 7 เนี่ยจะเป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาจากในคลิปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูแล้วกันสำหรับตัวที่ 1 ก่อนนะ มาที่ตัวที่ 1 เลย ตัวที่ 1 เนี่ยเวลาเล่นเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้ อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันมีการปรับแต่งเพิ่มขึ้นนะ มันมีการปรับแต่งเพิ่มขึ้นอย่างเช่นเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆกดที่ตัวมันเนี่ย มันก็จะมีสี 1 สี 2 ให้เลือก ในตัวเก่าเนี่ย ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะเป็นสีเดียวใช่ไหม แต่ในตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสีแบบไล่สีนะ เพื่อนๆก็จิ้มเปลี่ยนสีได้เลยนะ ผมจะเปลี่ยนสีประมาณนี้อ่ะ แล้วก็สีที่ 2 ผมจะเอาประมาณนี้ นี่เห็นไหม เปลี่ยนสีแล้ว แค่นี้เองง่ายๆ เพื่อนๆก็ปรับแต่งเสร็จเนี่ย เพื่อนๆไป Export เป็น MOV นะ นี่ครับ หรือถ้าเกิดใครอยากได้สีเดียวเนี่ย ก็เอาที่ดูดสีเนี่ยมาจิ้มให้มันเป็นสีเดียวกัน แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรยากเย็นเลย อย่าลืมนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆปรับแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ไป Export เป็น MOV นะ เวลาใช้งานเนี่ย มันก็จะได้ใช้ง่าย ก็มาดูที่การปรับแต่งต่อ มาที่ตรงนี้ครับ สีขอบ ในตัวนี้เปลี่ยนสีขอบได้ด้วยนะ นี่ครับ เปลี่ยนได้เห็นไหม แล้วก็ใครอยากเปลี่ยนสีอะไรก็เปลี่ยน นี่เป็นไง สุดปะ เปลี่ยนสีอย่างนี้ นี่เป็นไง พอเราเปลี่ยนสีขอบเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะมีขนาดขอบใช่ไหมเราลองปรับกันได้ ขนาดขอบ ใครอยากได้ขอบมากขอบน้อยเนี่ยลองปรับกันดูได้ แล้วก็ขนาดเส้น ไอ้ขนาดเส้นเนี่ยมันก็จะเป็นขนาดเส้นของไอ้ตัวแต่ละเส้นแต่ละขีดเนี่ย มันสามารถปรับได้อย่างนี้ เห็นไหม มันก็จะแบบเส้นบางลงประมาณนี้ อยากได้หนาบางขนาดไหนเนี่ย ปรับกันได้ตามใจชอบเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีเขียนคำว่ามิติใช่ไหมเพื่อนๆลองเลื่อนไปขวาสุดดูนี่ครับ มันจะมีมิติเพิ่มขึ้นนะ มิติมันก็เป็นแบบ เหมือนกับทำให้ตัวมันดูมีมิติอ่ะ มันจะไม่ได้ดูแบนไปซะทีเดียว ถ้าเกิดเราเลื่อนไปซ้ายสุดเนี่ย มิติมันก็จะหาย ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะแบนๆอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะของแต่ละคน บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบให้มันแบบมีมิติอะไรเงี้ย ก็ใช้แค่นี้ อันนี้มันไปใช้ในช่วงแบบ วิตกกังวลอะไรอย่างนี้นะของไฟล์พวกนี้นะหรือใครจะไปใช้กับช่วงยังไงเนี่ยก็แล้วแต่ไปปรับใช้กัน ลองดูอย่างเงี้ย ลองเพย์ดูประมาณนี้ อันนี้สำหรับตัวที่1นะ อย่างที่ผมบอกอะว่ามันปรับได้เยอะมากเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูแต่ละตัวอันนี้ตัวที่1นะแล้วก็ตัวที่2เนี่ยลองมากดที่ตัวที่2ดู การปรับแต่งก็จะคล้ายๆกับตัวที่1อะ ไล่สีเหมือนกันนะ ประมาณนี้มันก็จะเล่นประมาณนี้เห็นไหม แล้วก็สีขอบก็ปรับได้เหมือนกัน สีขอบเห็นไหมสีขอบขนาดขอบปรับได้ขนาดเส้น ลองปรับกันดู สีขอบผมเอาสีดำดีกว่า แล้วก็มิติก็ปรับได้เหมือนกันก็เป็นให้ตัวมันมีมิติอ่ะมันก็ไปเล่นในช่วงแบบ วิตกกังวลก็ได้นะตัวนี้ ก็ลองใส่กันดูประมาณนี้ นี่เป็นไงอันนี้ตัวที่2นะ มาที่ตัวที่3เป็นสีแบบไล่สีเหมือนกันเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีแนวนี้อีกแล้ว แล้วก็สีขอบก็เปลี่ยนได้เหมือนกันใครอยากเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็เปลี่ยนนะแล้วก็ขนาดเส้นลองปรับกันดูแต่ตัวนี้ปรับได้เยอะนะนี่ขนาดเส้นมิติลองปรับกันดูมิติก็คือมิติของมันนะ นี่มิติของมันแล้วก็ขนาดขอบ ขนาดขอบก็คือขนาดเส้นขอบมันนะนี่ขนาดเส้นขอบแล้วก็มีความกว้างเส้นหยักความกว้างนี่ครับความกว้างนี่มันจะเป็นหยักๆอย่างนี้นะ ใครไม่อยากได้หยักมันเนี่ยเพื่อนๆเลื่อนไปซ้ายสุดมันก็จะเป็นเส้นตรงๆแบบนี้เลยหรืออยากได้หยักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้มันดูมีอะไรขึ้นนะความห่างเส้นหยักก็คือความห่างของหยักมันอะไอหยักๆมันอะถ้าเกิดเราเลื่อนไปทางขวาเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูมันจะแบบไอรอยขึ้นๆอะมันจะถี่ขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเลื่อนไปซ้ายสุดเนี่ยมันก็จะทำให้มันดูแบบไม่มีหยักๆเลยอะอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือแล้วแต่ ว่าเราชอบขนาดไหนแต่มันสามารถปรับแบบได้เยอะมากอ่ะปรับเป็นของตัวเองเนี่ยปรับเสร็จแล้วเราก็ไป export นะวิธีการใส่เนี่ยมันก็ ก็ลองดูเนี่ยประมาณนี้ เราก็ไปลองปรับไอ้ขนาดเส้นดู ว่าเส้นมันเล็กไปไหมใหญ่ไปไหมเป็นไงปรับสีปรับอะไรปรับขนาดขอบ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ไง ปรับได้เยอะมาก อันนี้ตัวที่3ใช่ไหมมาที่ตัวที่4ตัวที่4ก็กลับฝั่งได้เหมือนกัน ซ้ายขวา เหลี่ยมมนนี่ ลองติ๊กดู ไอเหลี่ยมมนเนี่ยมันแบบเป็นเหลี่ยมกับเป็นมนอย่างเงี้ย เหลี่ยมกับมนมนอย่างนี้นะลองปรับกันได้แล้วก็สี นี่ลองปรับกันดู เป็นไง แล้วก็สีขอบก็ปรับได้ หมดเลย ปรับได้ปกติเลยนี่ ขนาดเส้น ขนาดเส้นก็คือขนาดเส้นของมันอะ นี่ครับ มันจะแบบเส้นมันจะใหญ่ขึ้น บางลงใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย ลองปรับกันได้ใครอยากได้หนาๆบางๆเงี้ย ลองปรับกันได้ แล้วก็มิติเนี่ย ถ้าเกิดเราปรับไปขวาสุดเนี่ย มิติมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีดำดีกว่า นี่ครับ ประมาณนี้ ใครอยากได้เส้นบางๆหน่อยก็ลองปรับกัน ให้เส้นมันบางๆประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ขนาดขอบ ขนาดขอบก็ตามชื่อมันอะ ขนาดขอบ เส้นขอบมันอะเนี่ยครับ ขนาดขอบ ใครอยากได้ขอบมากขอบน้อยลองปรับกันดู วิธีการใช้งานเนี่ย เพื่อนๆก็ไป Export ก่อนนะ แล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยก็ไปวางแบบ ช่วงยังไงก็แล้วแต่อาจจะกลับฝั่งก็ได้อะประมาณนี้ หมุน ประมาณนี้ อะไรประมาณนี้ ลูกเล่นเนี่ยมันก็จะเล่นประมาณนี้ใช่ไหมตึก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 อะไรประมาณอย่างนี้ แล้วก็ ในตัวที่5 ในตัวที่5ก็จะคล้ายๆกับคลิปก่อนนะ แต่คลิปก่อนเนี่ยมันไม่สามารถปรับสีแบบไล่สีได้ ในคลิปนี้จะเป็นแบบไล่สีใช่ไหม เพื่อนๆก็ไปลองปรับสีกันดูนะ ในตัวนี้ก็จะเป็นแบบไล่สี อะไรประมาณนี้เห็นไหมเป็นแบบไล่สี ฟึบ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยตรงแฉกต่างๆของมันเนี่ยสามารถปรับได้เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมทำคลิปแจกเวอร์ชัน3อ่ะ ไอตัวเลขตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องใส่เป็นจำนวนเต็มนะ อย่างเช่น3 4อย่างเงี้ย หรือ5หรือ6เนี่ยใช้พิมพ์ไปก็ได้นะ ตัวเลขตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมาเลื่อนเองเนี่ยพอเลื่อนเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันละเอียดจัดเนี่ยพอเลื่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบพวกจุดทศนิยมเนี่ย ตอนเลื่อนเนี่ยมันเป็นจุดทศนิยมบางจุดเนี่ยมันทำให้ ไอ้แหลมๆมันขาดนะเพื่อนๆมาพิมพ์เองก็ได้อะเราอยากได้กี่แฉกอะเราอยากได้4แฉกเราก็พิมพ์4ไปมันก็จะเป็น4แฉกอย่างนี้ นี่มันก็จะวิ่งเข้ามาอย่างนี้ ฟึบ แล้วก็ถ้าเกิดเราเห็นว่า ความหนาของเส้นมันเนี่ยมันน้อยเราก็เพิ่มไปอย่างเงี้ยหรือมันมากเกินแล้วก็ลดไปอย่างเงี้ยเห็นไหม สามารถเพิ่มลดได้แล้วก็สีสันไปปรับแต่งกันเอา แล้วก็ตัวที่6ตัวที่6ก็สามารถปรับสีได้แบบไล่สีเหมือนเดิมนะ ไล่สี ยุคนี้เราต้องแบบไล่สีใช่ไหม ขนาดเส้น ขนาดเส้นก็ลองดูขนาดเส้นก็คือความหนาของมันอ่ะเผื่อเราแบบอยากได้หนาบางขนาดไหนความสูงหยักเนี่ยก็คือความสูงของไอ้หยักหยักมันอ่ะเนี่ย นี่ครับความสูง ความห่างก็คือถ้าเกิดเราเลื่อนไปทางขวามือเนี่ยไอ้หยักหยักเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเลื่อนไปซ้ายมือเนี่ยไอ้หยักหยักเนี่ยมันก็จะห่างขึ้น อะไรประมาณนี้อันนี้แล้วแต่ความชอบ เวลาเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ยูทูบเบอร์ชอบใช้นะใช้เยอะมากพวกนี้มันจะเป็น transition ที่แบบ ไว้ ไว้แบบ transition เล็กๆอ่ะมันไม่ได้แบบว่าต้องเปลี่ยนฉากเยอะแยะอะไรเนี่ยมันเหมือนแบบไว้ช่วง jump cut อะไรแค่นั้นแหละไอ้พวก transition พวกเนี้ยมันเหมือนเป็นลูกเล่นอ่ะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะของตัวคลิปนี้นะ ไอตัวนี้เนี่ยผมเคยแจกไปตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่เวอร์ชั่นที่1นะไอตัวนี้เนี่ยแต่ที่ผมทำเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันนี้เนี่ย มันมีความพิเศษเยอะ มากๆเพราะว่าผมเนี่ยเพื่อนๆลองดูดิผมใส่การปรับแต่งปรับตั้งค่าเนี่ยเยอะมากในตัวนี้นะอันนี้จะเป็นตัวพิเศษเลยนะเพื่อนๆสามารถปรับได้เยอะมากแล้วมันทำยากมาก ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้ขนาดนี้นะผมบอกเลยว่าตัวนี้ทำยากมากจริงๆแล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยไอ้ตรงด้านบนเนี่ยผมใส่แบบ ใส่สีดำอ่ะให้มันเฟดตรงมุมตรงขอบด้านบนด้วยนะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูก่อนเลยแล้วกันสำหรับไอ้เฟดดำๆด้านบนนะมันจะดูแบบดูทึบๆหน่อยอ่ะก็คือมาดูในส่วนของความฟุ้งขอบถ้าเกิดผมเลื่อนไปขวาสุดเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆลองสังเกตด้านบนๆเนี่ยมันจะมืดๆใช่ไหมมันจะดำๆมีความเฟดดำๆอยู่แต่ถ้าเกิดผมเลื่อนไปซ้ายสุดนะ ผมจะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพนะว่ามันคืออะไรเนี่ยครับมันจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดผมเลื่อนไปทางขวาเนี่ยมันจะมีดำๆอย่างเงี้ย มันจะโผล่มาพร้อมกับไอ้เส้นนี้นะเวลาเราเลื่อนดูเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยเห็นไหม เริ่มมาอย่างเงี้ยเส้นมันไหลลงมาแล้วก็มีไอ้ฟุ้งๆดำๆเนี่ย เลื่อนเข้ามาด้วยเห็นไหม เป็นไง อันนี้คือสำเร็จรูปแล้วก็พร้อมเลยนะแบบ พร้อมใช้เลยอ่ะแบบดีเลยอ่ะ แล้วก็ไอ้เส้นยาวๆเนี่ยที่ผมทำออกมาเนี่ยทำให้มันยาวขนาดนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนขึ้นไปได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดผมทำสั้นมากเนี่ยแต่ถ้าเกิดบางคนอยากได้ยาวๆเนี่ยมันจะเลื่อนลงไม่ได้นะถ้าเกิดเลื่อนลงเนี่ยมันจะขาดอย่างเงี้ยเห็นไหม มันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนออกอ่ะเลื่อนออกนอกจอนอกกรอบอ่ะได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนลงมาเนี่ยมันจะขาดอย่างนี้นะตรงนี้เพื่อนๆต้องดูด้วยว่าเราอยากได้เส้นขนาดไหนแต่ผมทำมาเผื่อไว้แล้วนะก็คือทำมาให้ยาวขนาดนี้ เราจะมาไล่ดูทีละส่วนกันเลยว่ามันปรับแต่งอะไรได้เยอะมากมายขนาดไหนอันดับแรกก็คือสีจะเป็นแบบไล่สีนะเดี๋ยวผมจะปรับให้ดู นี่ครับสีแรก สีด้านบนแล้วก็สีด้านล่างหน่อยนึงประมาณนี้ แบบไล่สีเห็นไหม สุดไหม เดี๋ยวผมปรับให้เห็นแบบชัดๆเนี่ย นี่ครับเป็นไงไล่สี แล้วก็ถัดลงมาเนี่ยจะเป็นขนาดเส้นขนาดเส้นก็คือขนาดของแต่ละเส้นน่ะเป็นความหนาของเส้นน่ะ นี่ครับความหนาของเส้นปรับได้ขนาดนี้ ถ้าเกิดใครชอบหนาขนาดนี้อันนี้ก็หนาเกินไปนะผมว่า ก็แล้วแต่สามารถปรับได้นี่เป็นไง แล้วก็จำนวนเส้น สุดไหมสามารถปรับจำนวนเส้นได้เราลองปรับดู นี่เป็นไง ถ้าเกิดปรับไปทางขวาเนี่ยเส้นมันก็จะน้อย แต่ถ้าเกิดเราปรับไปทางซ้ายนี่ครับ ดูนะ นี่ครับเป็นไง เส้นเยอะขนาดไหนอะใครอยากได้ขนาดไหนเนี่ยปรับกันได้เยอะมาก อยากให้เส้นมันถี่กันแล้วก็ ปรับให้เส้นมันหนาบางลงอย่างเงี้ยเห็นไหม สามารถปรับได้ขนาดนี้ หรือเส้นมันเยอะไปเนี่ยเราก็ปรับให้มันออกไปหน่อยนึงอย่างนี้เป็นไง โอ้โห โคตรสุดอะหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนผมบอกเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีหน่อยดีกว่าสีนี้อาจจะไม่ค่อยสวยผมเอาเป็นสี นี้ดีกว่า แล้วก็ สีโทนนี้สวยหน่อยแล้วก็ความยาวเส้น1ความยาวเส้น2เนี่ยผมจะบอกยังไงดีความยาวเส้น1เส้น2เส้น1ก็คือเดี๋ยวผมลองเลื่อนให้ดูเส้น1ก็คือไอ้เส้นเนี่ยที่มันกำลังเลื่อนอยู่เนี่ยคือเส้น1จริงๆเนี่ยมันจะมีถ้าเกิดในส่วนที่ผมทำเนี่ยมันจะมีถึง3เส้น3เส้นก็คือ3ระดับเนี่ยมันจะมีระดับที่1ถ้าเกิดเพื่อนๆมองแค่3เส้นซ้ายมือก่อนนะสมมุติ3เส้นซ้ายมือเนี่ยมันจะมีระดับ1ระดับ1ก็คือระดับที่สั้นสุดเนี่ยมันจะเป็นสั้นสุดระดับ2เนี่ยก็คือความยาวขนาดกลางแล้วก็เส้นยาวสุดเนี่ยคือระดับ3ใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ทำมาให้เส้นยาวเนี่ยสามารถเลื่อนได้เพื่อนๆจะเลื่อนได้แค่เส้นระดับที่1กับเส้นระดับที่2เส้นระดับที่1เนี่ยก็คือเส้นนี้ เราลองเลื่อนดู ถ้าเกิดเราเลื่อนเพิ่มไปเยอะมากๆเนี่ย เพื่อนๆเลื่อนไปยังไงก็ช่างแต่มันจะไม่ยาวเกินเส้นที่1แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนไปเกินเส้นที่2เนี่ยไอ้เส้นที่2มันจะตามไปด้วยนะนี่ครับ สมมุติถ้าเกิดเราเลื่อนน้อยกว่าเส้นที่2สมมุติเส้นที่2เนี่ยมันอยู่ที่ระดับ -20 ใช่ไหมถ้าเกิดผมเลื่อนไปน้อยกว่าเนี่ยครับมันก็จะไล่ระดับกันไปอย่างนี้แต่ถ้าตราบใดเพื่อนๆเนี่ยเลื่อนเส้นที่1เนี่ยเลยมาเส้นที่2เนี่ยเส้นที่2มันจะตามไปด้วยอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดสมมุติเราอยากได้เส้นที่1มันยาวเท่านี้อ่ะแต่เราอยากได้ไล่ระดับเรามาเลื่อนเส้นที่2นี่ครับเราดูเส้นที่2นะ นี่ครับมาแล้ว เป็นไงมาแล้ว นี่มันก็จะไล่ระดับกันไปอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้อยากให้ภาพรวมเนี่ยมันยาวขนาดนี้เราเลื่อนภาพรวมขึ้นไปอย่างนี้แค่นี้พอ เป็นไง หรือเราอยากจะปรับระดับเส้นยังไงเนี่ยลองปรับดูปรับเส้น1กันก็ได้สมมุติเส้น1เราอยากได้ประมาณนี้เส้น2เราก็ลงมาหน่อยนึง นี่เป็นไง ลงมาอีกหน่อยนึง สวยงามสุดไหมสุดไหมบอกแล้วปรับได้เยอะมาก แล้วตัวนี้แบบโอ้โหโคตรทีเด็ด ถัดลงมานะตรงนี้จะมีคำว่าการสั่นเส้น ถ้าเกิดติ๊กออกเนี่ยตอนนี้มันติ๊กอยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดติ๊กออกเนี่ยมันจะทำให้เส้นมันตรง พอเส้นมันตรงเนี่ยมันก็จะไม่มีการยุกยิกยุกยิกอะไรเลยอันนี้บอกไว้ก่อนนะ อันนี้แนะนำไว้สำหรับบางคนที่ อยากได้แค่เส้นมันวิ่งลงมาอย่างเงี้ย เส้นมันก็จะวิ่งลงมาแค่นี้มันก็จะเป็นเส้นตรงๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ยุกยักยุกยักนะ ก็แล้วแต่อันนี้ บางคนอยากได้แบบนี้ก็ ลองปิดการสั่นเส้นนะ แต่สำหรับผมผมว่าการสั่นเส้นเนี่ยมันเหมาะ กับการใช้แบบลูกเล่นแบบนี้นะ ลูกเล่นแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนว่า เล่นแล้วแบบมุกฝืดมุกแป๊กอะไรอย่างเงี้ยเราลองไปใส่กันดูนะไอ้ลูกเล่นตัวนี้นะ แล้วก็ อย่างที่ผมทำให้ดูไปตั้งแต่ตอนแรกของไอ้ตัวนี้นะ ก็คือความฟุ้งขอบเนี่ย ตอนนี้มันปรับไปที่ขวาสุด ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากได้เนี่ย ไม่อยากให้มันฟุ้งดำๆด้านบนเนี่ย เพื่อนๆปรับไปซ้ายสุดนะ ก็คือปิดมันนะ ไอ้ความฟุ้งตัวนี้เนี่ยมันเป็น opacity ของมันอะถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนไปขวาเนี่ย มันก็จะเข้มๆหน่อย อะไรประมาณนี้ ผมว่าเลื่อนไปขวาสุดก็ได้นะ มันก็โอเคละ แล้วก็ถัดลงมานะครับ จะมีมิติ มิติก็คือเป็นมิติของไอ้ตัวขอบมันนะลองเลื่อนไปขวาสุด นี่ครับ มันจะทำให้มันดูมีมิติ อันนี้อาจจะไม่ต้องปรับไปเยอะก็ได้นะ มิติพวกนี้อาจจะปรับให้มันแบบนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ถัดลงมาครับจะเป็นสีขอบ1นะ ขอบ1ก็คือขอบมันอะขอบสีดำๆอะปรับได้อะลองปรับไปขวาสุด นี่ครับ ขอบหนาเลย อันนี้ก็ปรับได้ เปลี่ยนสีก็ได้นะ จริงๆ ขอบ1เนี่ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดู เนี่ยครับ จะเป็นสีแดงแล้วขอบ1นะผมเปลี่ยนให้ดูเฉยๆนะ แต่อาจจะใช้สีดำก็ได้ แล้วก็สีขอบ2ก็เปลี่ยนได้ก็คือขอบ2เนี่ยที่เป็นขอบ2สีขาวอยู่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วกันอ่ะ นี่ครับ เปลี่ยนได้เป็นไง แล้วก็ขนาดขอบ2เนี่ยก็ปรับได้อ่ะลองดู นี่ครับเป็นไง หนาขึ้น หรือถ้าเกิดใครไม่อยากได้ขอบ2เนี่ยเลื่อนไปซ้ายสุด แค่นี้เอง มันก็จะเป็นขอบเดียวแล้วก็มีมิติแบบนี้นั่นเองนะ หรือถ้าเกิดใครอยากได้สีเป็นสีเดียวเนี่ย เราเอาที่ดูดสีเนี่ยมาจิ้มให้มันเป็นสีเดียวกันนะ มันก็จะเป็นสีเดียวละ อันนี้ก็ลองไปใช้กันดูได้นะ หรือจะเพิ่มจำนวนเส้นเนี่ยมันน้อยไปเราก็เพิ่มไป เลื่อนไปซ้ายสุดเลย น้อยนะก็ใส่ไปเยอะๆเลย แล้วก็ขนาดเส้นเราก็ลองใส่ดู เดี๋ยวผมจะลดหน่อยนึง ลองดูก่อน ให้เส้นมันเส้นเล็กๆหน่อยประมาณนี้ พวกนี้ก็ลองไปปรับแต่งกันดูได้นะสำหรับตัวไฟล์ตัวนี้นะ ผมคิดว่าไฟล์ตัวนี้เนี่ย โอ้โห ปรับได้เยอะมากอะ่ะ แบบเพื่อนๆหาการปรับแต่งหรือลูกเล่นแบบนี้เนี่ย จากที่ไหนไม่น่าจะได้แน่นอนนะ ผมว่านะ แล้วก็ในเวอร์ชันนี้เนี่ย ในคลิปนี้เนี่ย มันค่อนข้างครบนะ มีหลายๆตัวเนี่ย บวกกับเวอร์ชันที่2 เวอร์ชันที่1 ไปแล้วเนี่ย ผมทำมาแจกเยอะ มากหลายตัวแล้วนะ ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เอาไปใช้กันบ้างแล้วแหละ แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยแนะนำกันเข้ามานะ อยากได้ปรับแต่งปรับตั้งค่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ผมก็จะพยายามอัปเดตเข้าไปนะ ถ้าเกิดผมทำได้หรือถ้าเกิดมันสามารถใส่เข้าไปในไฟล์เทมเพลตได้เนี่ย ผมก็จะพยายามเพิ่มเข้าไปนะว่ามันจะสามารถทำอะไรได้บ้างทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย บางอย่างมันก็ต้องมีข้อคำนึงถึงบางอย่างบางตัวมันก็อาจจะใส่ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดตัวไหนใส่ได้เนี่ยผมใส่ให้หมดอยู่แล้ว ลองดูจากตัวนี้เนี่ยจัดเต็มขนาดไหน ถ้าเกิดเพื่อนๆไปทำเองเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะทำกันได้หรือเปล่านะ แล้วก็ถ้าเกิดทำเองเนี่ยจะเป็นแบบไหนก็ไม่รู้นะลองเอาพวกนี้ไปใช้ดูได้ เพื่อนๆไม่ต้องทำเองนะ ผมแจกฟรีๆ เอาไปใช้ได้แน่นอนนะ ไฟล์นี้มันเป็นไฟล์เทมเพลตของโปรแกรม Premiere Pro นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆตัดในโปรแกรมอื่นเนี่ยหรือเพื่อนๆใช้โปรแกรมอื่นเป็นหลักเนี่ย เพื่อนๆก็เอาไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยไปเข้า Premiere Pro ก่อนนะ แล้วก็ Export ออกไปนะ Export ออกไปแล้วก็ถ้าเกิดจะใช้ในโปรแกรมอื่นเนี่ยเพื่อนๆค่อยเอาไฟล์ Export เนี่ยไปใช้นะ เพราะว่าไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันทำออกมาสำหรับตัวโปรแกรม Premiere Pro โดยเฉพาะนะ หรือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเอาให้คนอื่นเนี่ย Export ให้ก็ได้อย่างเงี้ยก็แล้วแต่วิธีการใช้ของแต่ละคนนะ แต่ไฟล์เทมเพลตพวกนี้มันของโปรแกรม Premiere Pro โดยเฉพาะนะ ถ้าเกิดใครเข้ามาดูช่องผมเนี่ยก็คงจะรู้แหละว่าผมจะเน้นที่โปรแกรม Premiere Pro เป็นหลักนะ หลายๆคนเนี่ยย้ายค่ายจากโปรแกรมอื่นเนี่ยมา Premiere Pro เนี่ยก็เพราะผมเยอะมากนะ ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยทักมาบอกผมเยอะมากนะว่าย้ายโปรแกรมเนี่ยมาเพราะพี่เลยนะ เพราะว่าผมแจกเทมเพลตเนี่ยของโปรแกรม Premiere Pro อย่างเดียวหลายๆคนเนี่ยอยากได้อยากใช้เนี่ยเขาก็ย้ายโปรแกรมเลย แล้วก็ลองเรียนรู้จากในช่องผมเนี่ยมาใช้โปรแกรม Premiere Pro พวกนี้นะ แล้วก็โหลดไฟล์เทมเพลตของผมเนี่ยไปใช้ เพราะว่าโปรแกรมอื่นเนี่ยไม่มีใครมาแจกอย่างนี้หรือช่องอื่นที่ไหนเนี่ยไม่มีใครมาแจกอย่างนี้แน่นอนนะ ผมบอกเลยผมรับประกันเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆโหลดไฟล์ของผมไปใช้แล้วเนี่ยผมอยากจะขอนิดนึงให้เพื่อนๆกดติดตามช่องผมให้หน่อยนะ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆรู้อะว่าไฟล์เทมเพลตพวกนี้เนี่ยไม่น่าจะมีใครมาแจกกันอย่างง่ายๆนะ บางคนเขาทำเนี่ยเขาก็ทำขายนะเขาทำขายเป็นแบบที่ไม่ใช่เทมเพลตด้วยซ้ำนะ ซึ่งถ้าเกิดไม่ใช่เทมเพลตเนี่ยมันก็จะทำง่ายกว่ามากๆนะอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วในหลายๆคลิปเนี่ยว่าถ้าเกิดผมทำออกมาที่ไม่ใช่เทมเพลตเนี่ยมันทำออกมามันง่ายอะเพราะว่ามันไม่ต้องคำนึงอะไรเยอะนะ แต่ถ้าเกิดทำออกมาเป็นเทมเพลตอย่างนี้เนี่ยมันต้องคำนึงหลายอย่างมากๆคำนึงว่าเราจะต้องใส่อะไรลงไปคำนึงว่าใส่ลงไปเนี่ยมันจะเหมาะกับการทำเป็นเทมเพลตไหมเอาไปใช้งานเนี่ยจะสะดวกไหมจะต้องใช้ยังไง มันต้องคำนึงเยอะมากๆ แล้วก็การปรับแต่งแต่ละอย่างเนี่ยปรับทำไมต้องปรับอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราจะใส่การปรับแต่งเข้าไปทำไม ในการทำไฟล์เทมเพลตตัวหนึ่งเนี่ยมันถึงต้องคำนึงหลายๆอย่าง แล้วอย่างที่ผมบอกมาตลอดเนี่ยว่ามันทำยากมากๆ ผมบอกมาทุกคลิปนั่นแหละว่าเทมเพลตแต่ละตัวกว่าจะออกมาได้เนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาทำค่อนข้างนาน ผมก็เลยอยากจะขอร้องหรือวิงวอนให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูแล้วโหลดแล้วเนี่ยฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยมันดูการวิเคราะห์ได้ใช่ไหมว่าคนที่มาดูเนี่ยยังไม่ได้กดติดตามเยอะขนาดไหนนะเกือบครึ่งของคนที่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะเวอร์ชันที่3เนี่ยที่ผมเคยทำแจกไปเนี่ยสมมุติมีคนเข้ามาดูคลิป100คนเนี่ยเกือบครึ่งนะ40กว่าคนเนี่ยไม่ได้กดติดตามผมเลย ก็คือถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย40กว่าเปอร์เซ็นต์นะมันแจ้งเลยนะว่าคนไม่ได้ติดตามเนี่ยขนาดนี้นะฝากให้เพื่อนๆทุกคน กดติดตามผมด้วยนะ ขอร้องแค่นั้นแหละ เพื่อนๆจะโหลดไปใช้งานที่ไหนก็สามารถทำได้ทั้งหมดนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับว่าคลิปมีประโยชน์มากๆครับคลิปมีประโยชน์มากๆค่ะ หรือถ้าเกิดใครอยากได้แบบไหน อยากได้แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยเอาลิงก์มาแปะให้ผมได้นะ หรือใครเอาไฟล์ไปใช้แล้วเนี่ยมีปัญหาตรงไหนติดขัดอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะมาทำคลิปสอนอะไรนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ